สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ วันนี้พา มาดูสวนยางนะครับ สวนยางที่กรีดไปแล้ว สิบแปด สิบเก้า ปีนะครับ จริงๆ สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ยก็คือยังไม่แก่นะครับ ยางยังหนุ่มๆ กำลังดีนะครับ แต่ให้ดูสภาพ คนงานผมกรีดนะครับ สามารถประกวดได้เลยนะครับประกวดงานด้านศิลปะ ในด้านการกรีดนะครับผมเนี่ยพยายาม เป็นร่องรอยจนเห็นเนื้อไม้นะครับ ต้นไม้ก็บำรุงดี คนกรีดก็กรีด นะฮะ ดูดูดูสภาพ เป็นงานศิลปะนะครับอย่าไปซีเรียสมากคนงานหายาก เราก็ต้อง จ้างต่อไปนะครับ ไม่ได้จริงๆไม่ได้จ้างครับแบ่งกันห้าสิบ ห้าสิบนะครับ คือเท่าแก่ผมเนี่ยออกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่า อาหารบำรุงพืช คือปุ๋ยนะฮะผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมาสองปีแล้วนะครับ แล้วก็การตัดหญ้า ก็ผมเนี่ยครับขับรถเครื่องตัดหญ้าเอง ครับผม แล้วก็จ้างพนักงานขับรถด้วยนะครับเป็นบางครั้งถ้าไม่มีเวลาตัด ร่องรอยการกรีดนะฮะดู สุดยอดของงานศิลปะนะครับ ดูฮะหาไม่ได้แล้วครับ เป็นงานศิลปะชัดๆเลย ครับผม ให้ดูนะครับ แต่ว่าไอ้ต้นนี้เนี่ย พี่เขากรีดยังไง จะใส่ยาเร่งยังไงนะครับเขาไม่สนครับ เขาจะออกอย่างเดียวดูดู <laughs> สองโป๊ะนั่นนะครับ ประมาณสักไม่รู้กี่มีดไม่กี่มีดหรอกครับสองสามมีดสามสี่มีดนะฮะ เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนมีด แต่ร่องรอยการกรีดนะฮะ ดูดู เดิมทีต้นนี้เนี่ยเมื่อสัก สามสี่ปีที่แล้วฮะ ห้าปีมั้งน่าจะห้าปี ไม่มีออกน้ำยางไม่ออกเลยนะครับ ต้นนี้จะจะต้นใหญ่แล้วน้ำยางไม่ออกเลย แล้ว แล้วก็หยุดกรีดไปนะครับคนงานคนเดิมก็หยุดกรีดไปแล้วตัว ผมแล้วก็คุณแม่ผมก็มาใส่น้ำหมักชีวภาพ ใส่น้ำหมักอย่างเดียวเลยนะครับหมักง่ายๆเอาเศษอาหารหมักนี่แหละ ก็ทิ้งไว้สักประมาณสักปีหนึ่ง ไม่ปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆก็อย่างที่เห็นเนี่ยกรีดสภาพเนี้ย ทุกฤดูกาลมาสามปีสองสามปีแล้วฮะดู กรีดยังไงมันก็ออก คนงานใส่สารเร่งยังไงมันก็ออกครับ นี่คือสภาพที่ ความสุดยอดของน้ำหมักชีวภาพนะครับ ต่อไปสวนยางของผมทุกต้นก็จะต้องใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับแต่ว่ามันก็จะ เหนื่อยหน่อยเพราะว่า สามพัน ต้นเนี่ยมันก็ ต้นละ หนึ่งลิตรก็ตกประมาณสัก สามพัน ลิตรนะฮะ โดยประมาณ ก็วนเวียนให้มัน สามพัน ลิตร ห้าพัน ลิตร หกพัน ลิตรนะฮะ วนเวียนให้มันได้อยู่อย่างนี้ รับประกันว่า ออกแน่นอนครับ อันนี้คือปีที่แล้วเราลอง ลองอ่า เจาะดูนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่า ยังไม่ใช่เวลาของมัน ก็คนงานกรีด จนไม่มีหน้าจะกรีด เราจะใช้วิธีการเจาะนะครับ ต่อไป ดูฮะ อันนี้ทดลองแล้วใช้ใช้ได้ผลนะครับ เยี่ยมเลยแหละครับ ไม่เปลืองหน้ายางด้วยนะครับผม แต่ว่าให้ดูงานศิลปะของ ผลงานผมนะครับผม ดูดิ สวย เลยนะครับ อยากให้ เอฟ ซี ได้ดู ว่า มันคืองานศิลปะชั้นสูงนะครับ เราบำรุงดีๆเดี๋ยวมันก็จะปิดนะครับแถวเนี้ย แต่บางต้นมันใหญ่กว่านี้ มันก็ไม่ปิดนะฮะ แต่ว่าคาดคาดว่าต้นนี้จะปิด ถ้าถ้าเป็นสวนที่การบำรุงไม่ถึงนะฮะ ผมรับประกันได้เลยยางจะไม่ได้อย่างเยี่ยงนี้ฮะ นี่ถ้วยใหญ่เหมือนกันนะครับ ดูเต็มมือผมนะครับ ถ้วยเขา ถ้วยใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขากรีดไปแล้วก็จะตัดท่อน้ำยงน้ำยางอะไรก็มันก็จะทำให้ ยางไม่ออกฮะถ้าถ้าเราบำรุงไม่ถึง นี่ดูนี่ฮะ คุณจะใส่ยาเร่ง ยังไงมันเราใส่ปุ๋ยมันก็โอเคฮะต้นยางต้นใหญ่มันก็ยัง ออกดีได้เรื่อยๆนะครับ ขออย่างเดียวครับกรีดให้มัน สวยๆหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้มันงานศิลปะ <laughs> ดูสภาพนะครับร่มรื่นดีนะครับ มันก็จะเริ่มกินปุ๋ยแล้วนะครับเนี่ยเนี่ย เราใส่ใช้สวนยางเราใช้น้ำขี้หมูนะฮะรด สองครั้งนะฮะช่วงช่วงก่อนฝนเนี่ยรดน้ำขี้หมูสองครั้งให้ดูนะฮะรากยางเริ่มมากินพวกขี้ไก่ ใส่ขี้ไก่แล้วก็พวกขี้เค้กฮะขี้เค้กปาล์มนะครับผม อันนี้รากยางมานะครับเริ่มกินแล้วฝนลง ดีมากนะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับดูงานศิลปะแต่ละต้น มันคืองานศิลปะอย่าไปซีเรียส คือเจ้าของเนี่ยมันเลิกซีเรียสไปแล้วฮะ <laughs> ดูสิครับ ดูฮะแบ่งห้าสิบห้าสิบนะครับเจ้าของออกหมดนะฮะ ทุกอย่างค่าตัดหญ้าตัดมีรถตัดหญ้าด้วยนะครับ ปุ๋ยบำรุงนะฮะแต่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่มา สองปีสองปีสามปีแล้วสองปีกว่าแล้วนะครับเพราะมันแพง เราก็จะใส่แต่ขี้ไก่ฮะ แล้วก็ น้ำขี้หมูน้ำขี้หมูก็ใช้รถวิ่ง ตามร่องปาล์มได้เลยไอ้ร่องยางเลยนะครับดู ให้ดูนะฮะ คือถ้าเราบำรุงดีๆเนี่ยมันก็ออกครับ ดูถึงจะเป็นงานศิลปะยังไงก็ครับผมขอบคุณนะครับ ให้ดูรอบๆสุดยอดเลยนะครับ สวัสดีครับ